จำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารักรักรักนิ่งไหม ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณสมัครเป็นทาสดวงใจ เพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองตลิ่งอกคุณแอบอิงอกหญิงคนไหน ยังชมว่าสวยเหมือนดังเดือนพอง
ใบที่สามท่านว่าดีสุขี
เฝ้าปองรักใคร
ในช่วงนี้จะดีมีของขวัญ
จำได้ ไหม
ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มารวมกัน
คุณชม
ทั้งหมดนั้นได้ง่ายสบายใจ
ว่า
ถามถึงสุขอยู่ไม่ไกลใกล้ๆตัว อย่าพรั่นพรัวลุ่มหลงอย่าสงสัย เดินสายกลางอย่าลุ่มหลงสิ่งอบาย ใบที่สามเสี่ยงทายได้ว่าดี
ละมุนเสริมชมว่าอุ่น ยามหนุนอุรา ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารักรักรักเท่าฟ้า ยังจำได้ไหม
ช่วยเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้อ่านด้วยได้ไหมครับ
ถึงใครคนหนึ่ง
ผมตั้งใจเขียนมันมาเพื่อมอบให้คุณ
ซึ่งคุณเพ้อว่าเป็นยอดบูชาของคุณ
สวัสดีครับคุณศศิวิมล ผมคิดว่าหากคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้แล้ว คุณคงจะเข้าใจถึงความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณ เพราะอย่างน้อยที่สุด คุณคงจะรู้ว่า นอกจากผมจะเขียนจดหมายไม่เก่งแล้ว ผมยังพูดไม่เก่งอีกด้วย ผมยอมรับตรงๆว่าผมแอบชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้พบคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากในความคิดของผม และผมก็คิดว่าผู้ชายอีกหลายๆคนในมหาวิทยาลัย ก็คงคิดไม่ต่างกับผมมากนัก ส่วนสาเหตุที่ผมชอบคุณ เพราะคุณเป็นคนสวย ผมก็จะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นความคิดที่ผิดเลยสักนิด ทั้งๆที่ผมก็รู้ว่าหน้าตาของผม มันอาจจะไม่คู่ควรกับคุณเลยก็ตาม เพราะในการพบกันครั้งแรกของเรานั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึก อะไรได้มากไปกว่าความประทับใจในความสวยและความน่ารักของคุณ ในตอนนี้ ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวที่แอบหลงรักคุณหรือตามจีบคุณ แต่ผมขอสัญญาว่า หากคุณให้โอกาสผม ได้พิสูจน์ตัวเอง คุณจะเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ผมจะรัก และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ธีรวัฒน์
สวัสดีค่ะ
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารักรักรักยิ่งนัก ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณสมัครเป็นทาสดวงใจ เพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่งอกคุณแอบอิงอกหญิงคนไหน ยังชมว่าสวยเหมือนดัง
เล่นกล้องหน่อยเร็วหันมาเล่นกล้องหน่อยเร็ว
เดือนป่อง เฝ้าปองรักใคร
ออนชูสองนิ้ว
จำได้ ไหมคุณ
อ่ะแล้ว take สิบเอ็ดพร้อมสามสองหนึ่ง action
คุณชมดวงตาว่าสุขเหมือนดาว
ยิ้มด้วยยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยไม่เอา
คุณชมผิวสาวว่าขาวเหมือน
cut
นวล คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอมละมุนซ้ำชมว่าอุ่น ยามนุ่นอุรา ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก
ไม่มีอะไรดีเลยครับ ไม่มีอะไรดีค่ะ
รัก
มาโซมมากค่ะ
รัก เท่าฟ้า
บ้าแอคท่ามากเมื่อกี้อะไรแอคไปแล้วนะคะลีดลีดจุฬา
ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง
อันนี้คือหน้าตาของลีดจุฬานะครับ
ซึ่งคุณเคยว่า
เอาตั้ง
เป็น
สองนิ้วสองนิ้ว
กาดอะไรแล้ว
ราชาขอ
ชูสองนิ้ว
ง คุณ คุณชมดวงตาว่าสุขเหมือน
อันนี้ขอสวยก่อนนะครับ ขอสวยก่อน เดี๋ยวสวยก่อนเออยิ้มยิ้มยิ้มเออ
ดาวคุณชมผิวสาว
อ่าสองคนสองคนสองคน
ว่าขาวเหมือน
อ่าสองนิ้ว เอ
นวล
อ
คุณชมกลิ่นแก้มว่าหอมละมุ เสริมชมว่าอุ่น ยามหนุนอุรา ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รัก รักเท่าฟ้า ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณเพ้อว่าเป็นยอดบูชาของคุณ ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณเคยบอกว่ารัก รัก รักยิ่งนัก ยังจำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งคุณสมัครเป็นทาสดวงใจ เพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่ง